ลองคิดภาพตามผมว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าคุณมีเครื่องมือที่ทำให้รู้ว่าผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดนั้นเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหน มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถเข้าเทรดได้แบบเดียวกัน ในหน้าเดียวกันกับเจ้าตลาดหรือที่เราเรียกว่าวาฬ เพื่อที่จะทำกำไรได้พร้อมๆกันกับที่เจ้าตลาดคิด เตรียมตัวนำไปใช้ได้เลยครับ เพราะว่าวันนี้แหละครับผมจะนำเครื่องมือตัวนี้มาแบ่งปันให้ทุกคนได้นำไปใช้กัน เป็นหนึ่งใน indicator ฟรีที่ดีมากๆ เท่าที่ผมเคยใช้มา สามารถใช้ได้บนแพลตฟอร์ม tradingview indicator ตัวนี้จะอ้างอิงหลักการของ Smart Money Concept ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ครับ ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ indicator ที่ผมจะนำมาสอนในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็น indicator ที่ผมได้ทดสอบอยู่สักพักหนึ่ง แล้วต้องบอกเลยว่ามันมีความดีงามมากๆ และที่สำคัญคือมันฟรีครับทุกคน indicator ที่ผมจะสอนในวันนี้ มันคือการใช้หลัก Smart Money Concept เข้ามาปรับกับตัว indicator ซึ่งเจ้า indicator มันฉลาดมากโดยที่มันสามารถบอกเราได้ทั้งโซนที่เป็น sideway โซนที่ไม่ควรเข้าเทรด หรือโซนไหนที่เข้าเทรดแล้วมีโอกาสที่จะกำไรสูงครับ ซึ่ง indicator ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง crypto Forex หุ้น ทอง ออยใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ หรือแม้กระทั่งการเทรดออปชันก็สามารถใช้ได้ครับ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ เราลองมาเพิ่ม indicator ตัวนี้ลงไปในกราฟกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเลือกคู่สินทรัพย์ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกตัวอย่างโดยการใช้ทองนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้พวก Forex แล้วก็ใช้พวก crypto นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ส่งข้อความโดยตรงมาหาผมใน Discord ว่าพี่ครับทำไมเวลาพี่ยกตัวอย่างพี่ไม่ใช้ทองบ้างครับ ดังนั้น demonstration ในวันนี้เราจะใช้ทองกันครับ หลังจากที่เลือกคู่สินทรัพย์เรียบร้อยให้คลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วให้พิมพ์คำว่า smart money breakout ครับ พิมพ์ไปเลยครับคำว่า smart แล้วก็ตามด้วยคำว่า money นะครับ แล้วก็จะเจอ break นี่ครับ smart money breakout ของคนที่ชื่อว่า chart primes นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นรอมันโหลดสักครู่แล้วปิดหน้าต่าง indicator ตัวนี้ทิ้งไปเลยครับ จริงๆ indicator ตัวนี้มันมีหลักการทำงานที่เข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับ interface การใช้งานเนี่ยก็ดูง่าย ดังนั้นเราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า indicator ตัวนี้มันบอกอะไรเราบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับอ่ะให้ดูกันเห็นกันชัดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์มาชี้ที่ตัว indicator นะครับ เขาจะเป็นการบอกเราหรือว่าจุดที่ไฮไลท์ครับ จุดไหนที่เขาไฮไลท์เนี่ยแสดงว่ามันมี pressure ที่เกิดขึ้นในฝั่งของขานั้นๆ อยู่สูงครับ ส่วนจุดไหนที่เป็นสีเทาๆนะครับ นั่นคือจุดนั้นๆเอง มันเป็นจุดในช่วงของการทำ correction หรือว่าคลื่นปรับ หรืออาจจะบอกว่าเนี่ยมันคือ consolidation ก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถดูจังหวะที่เราจะเข้าเล่นโดยการใช้ indicator ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า indicator ตัวนี้มัน based on smart money concept ดังนั้น เราจะเห็นจุดนะครับที่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเห็นไหม บี โอ เอส นะครับ มันอาจจะเล็กไปหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็ change of character อันนี้คือจุดที่จะบอกว่าหากมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ indicator ตัวนี้จะแนะนำให้เราทำการเล่นในฝั่งของขา sell นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ นั่นก็หมายความว่า indicator ตัวนี้จะแนะนำให้เราเล่นในฝั่งของขา buy นะครับ และจุด target นั่นก็คือจุดที่เขาจะให้เราทำกำไรนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า indicator นะครับปริ้นสัญญาณมาตรงนี้นะครับ จุด target ลงมา นี่คือจุดที่ indicator จะให้เราทำกำไรที่จุดนี้นะครับ สมมุติว่าปริ้นมาอีกนะครับ ก็จะออกจุด target ขึ้นมาแบบนี้ ทุกครั้งที่มีสัญญาณนะครับ จะมี target ขึ้นมาให้เราทุกครั้งแบบนี้ ซึ่งเท่าที่ผมลองได้ back test กับคู่เหรียญต่างๆ ต้องบอกว่าไอตัว target เนี้ยครับ ที่เป็นสีฟ้า dash เนี่ย มันเป็นอะไรที่ work มากๆ แล้วก็ทรงพลังมากๆครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ เวลาที่เราทำการเข้าเล่นเนาะ indicator หลาย ๆ ตัวนะครับ เรามักจะกำหนดจุด take profit ด้วยการตั้ง risk reward ratio ครับ แต่เราลอง double click แล้วดูพารามิเตอร์ครับ หรือเพื่อนๆอาจจะกดตั้งค่าก็ได้นะครับ ทุกคนจะเห็นตัว length ตัวนี้ครับ length ตัวนี้เราสามารถปรับได้ครับ พารามิเตอร์ตัวนี้ปรับเพื่อให้กราฟมัน sensitive ขึ้นนะครับ ยิ่งน้อย ยิ่ง sensitive ยิ่งเยอะ ยิ่งเสถียรนะครับ Type นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าการที่มันจะให้คิดว่า break of structure หรือการ change of character เนี่ย จะคิดที่ไส้เทียนหรือจะคิดที่ตัวเนื้อเทียนครับ Target ก็คือ อาร์ อาร์ ของเราที่เราต้องการจะตั้งครับ ส่วน line style ก็คือเป็น dash ก็คือเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้นะครับ และจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูให้ทุกคนดูที่มุมบนขวาตรงนี้ครับ มุมบนขวาตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีอัตรา winning trades กับ losing trades ขึ้นโชว์เป็น stat ให้เราสามารถดูได้ด้วย ในที่นี้นะครับเราจะเห็นว่า winning trade เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ losing trade เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด จุดตรงนี้มันสำคัญยังไงทำไมผมจึงบอกว่ามันน่าสนใจครับ เพราะว่าจุดตรงนี้มันสามารถบอกเพื่อนๆได้แล้วครับว่าจากการเปิด indicator ตัวนี้มาด้วยคู่เหรียญนี้เพื่อนๆได้กำไรหรือขาดทุน แต่ในความเป็นจริงนะครับมันเอามาวัดอะไรแทบไม่ได้เลย เพราะผมมักจะบอกอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดทุกคนจะใช้ indicator ห้ามใช้ indicator เพียงตัวเดียว หรือใช้หลักการการเทรดด้วยการใช้ indicator อย่างเดียวตัวเดียวเท่านั้นห้าม แต่จุดตรงนี้ผมแค่ให้ทุกคนดูครับว่าเฮ้ยแค่เราใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับตามจุดสัญญาณที่ปริ้นออกมาพร้อมกับ Target มันก็ทำให้เราสามารถทำกำไรในตลาดได้แล้ว แต่วิธีการใช้งานจริงอย่างที่บอกแล้วนะครับ ห้ามใช้เพียงตัวเดียวเด็ดขาดนะครับ และผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าเนื้อหาในช่องทั้งหมด ผมตั้งใจทำสรุป ซึ่งกว่าที่ผมจะรวบรวมเนื้อหาเหล่านี้ได้เนี่ยก็ใช้เวลาแล้วก็พละกำลังอย่างมาก ผมแค่อยากจะรบกวนคนดูทุกคน ถ้าคิดว่าเนื้อหาในช่องนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับว่าผมควรจะปรับปรุงตรงไหน หรือแบบที่ผมทำเนี่ยมันดีแล้วหรือยัง เพื่อที่ผมจะได้รู้และนำไปปรับปรุงการทำคลิปในอนาคตครับ ก็เพื่อเพื่อนๆเองจะได้ดูคลิปที่ดีต่อไปครับ หรือถ้าเกิดว่า จะไม่เป็นการรบกวนจริงๆ ผมรบกวนกด Subscribe ให้ช่องเราหน่อยได้ไหมครับ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ สิ่งนี้ที่ทุกคนกดติดตามนี่แหละครับ มันคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่แล้วสำหรับผมครับ ผมจะเขียนคอนเทนต์ดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆที่กด Subscribe ก็จะได้รับชมเป็นคนแรกเลยนั่นเองครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า indicator ของเราเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ แต่อย่างที่บอกไปที่ผมย้ำไปว่าห้ามใช้ indicator ตัวนี้เพียงตัวเดียวใช่ไหมครับ ผมจะเพิ่ม indicator ที่ทรงพลังเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือ indicator ที่มีชื่อว่า Volume Profile Bar Magnify Order Blocks นะครับ ให้ทุกคนเปิดหน้าต่าง indicator ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ไปทีละตัวเลยครับ Volume นะครับ ตามด้วยคำว่า Profile นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า Magnify นะครับ ก็จะเจอขึ้นมาแล้วนะครับ ของคุณเจคอบนะครับ ที่มีคนใช้ประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขสวยพอดีนะครับ แล้วก็คลิกไปแบบนี้เลยครับ หลังจากที่คลิกไปแล้วนะครับ ปิดหน้าต่าง indicator ทิ้งไปได้เลยครับ และผมอยากให้ทุกคนฟังตรงนี้สักครู่เดียวครับ เพราะผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ไม่ได้เป็นคนที่เทรดเพียงสินทรัพย์เดียวแน่ๆ และก็จะต้องคอยใช้หลายโบรกเกอร์หลาย Exchange สลับไปมา ซึ่งยากต่อการควบคุมพอร์ตนะครับ จนบางครั้งเราเสียโอกาสในการเข้าเล่นช่วงที่ดีที่สุดไป แต่วันนี้ปัญหานี้ได้จบลงแล้ว เพราะผมอยากแนะนำกระดานเทรดที่ผมใช้อยู่ชื่อว่า BingX เป็นโบรกเกอร์เดียวที่รวบรวมการเทรด Forex เทรดหุ้น รวมถึงหุ้นชั้นนำต่างประเทศเช่น Tesla Google Facebook เทรดทอง เทรดน้ำมัน และเหรียญ crypto เคอเรนซีแทบจะทุกเหรียญรวมไว้ทั้งหมดในกระดานเดียวแล้วครับ ORC Crypto วางใจและใช้อยู่ทุกวันทุกคนก็ไว้ใจได้เลยครับ หากสนใจทำการเทรดให้คลิกสมัครที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แอบบอกไว้นิดนึงนะครับ ใครที่สมัครจากช่อง ORC Crypto โดยการคลิกผ่านใต้คลิปนี้ ในอนาคตผมมีของมาเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่สมัครผ่านช่องของเรา และทำการเทรดอย่างแน่นอนผมให้สัญญาครับ อีกทั้งเรามีทีมงาน Support BingX Thailand เป็นทีมงานมืออาชีพคอยดูแลทุกคนอยู่ในกลุ่ม Discord หากมีปัญหาการใช้งานไม่เข้าใจใดๆ สามารถพิมพ์สอบถามในกลุ่ม Discord ได้ตลอดเวลาเลยครับ หมดกังวลเรื่องของการใช้งานไปได้เลย ยังไงจะสมัคร BingX ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมขออธิบาย indicator ที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับ เครื่องมือนี้ครับ มันคือการหาจุด Order Blocks กับ Volume Profile เข้าด้วยกันครับ Volume Profile ทุกคนน่าจะเคยใช้มา มีใครไม่เคยใช้ไหมครับ หรือว่าถ้าใครไม่เคยใช้คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาสอนให้ว่าการใช้ Volume Profile เนี่ยใช้ยังไง เอาเป็นว่าในที่นี้ผมขอ bias ไปว่าทุกคนเนี่ยเคยใช้มาก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะรวมการใช้ Volume Profile ครับ คือจุดที่มีคนตั้งออเดอร์โดย Volume ที่เยอะที่สุดโดยช่วงราคา ผสมกับการใช้ Order Blocks ครับ คือจุดที่มีคนตั้งออเดอร์ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวาด Order Blocks ขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้แค่โซนของการตั้งใช่ไหมครับว่าโซน Order Block โซนนี้นะครับ มันคือโซนที่มีคนในตลาดเนี่ยต้องการที่จะเปิดออเดอร์ไว้ แต่เราจะยังไม่รู้ครับว่าออเดอร์ที่อยู่ในตลาดที่ทำการเปิดนั้น มันมีความเข้มข้นหรือว่าความหนาของออเดอร์เนี่ยอยู่ในราคาโซนโซนไหนซะส่วนใหญ่ indicator นี้นี่แหละครับ ที่จะรวบรวมทั้ง สอง อย่างเข้าด้วยกัน ถือว่าเป็น indicator ฟรีที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ จุดสีเหลืองเมื่อกี้ที่ผมซูมให้ดูเห็นไหมครับ จุดนี้ก็คือ order block เนาะ พอซูมเข้าไปใกล้ๆ แท่งที่ทุกคนเห็นเนี่ย คือแท่งของ volume profile ที่เราจะ specific area เฉพาะจุดที่มันเป็น order blocks เท่านั้น นึกภาพออกไหมครับ โอเคเนาะ ทุกคนตามทันนะครับ เรามาดูกันต่อว่าถ้าหากจะใช้งาน indicator ตัวนี้ สอง อันประกอบกันเนี่ย เราจะใช้ยังไง ผมบอกไว้อย่างนี้นิดนึงก่อนนะครับ เพื่อให้มันเป็นความเข้าใจที่เคลียร์เนาะ ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง order blocks เนี่ย ผมทำคลิปไว้แล้วคลิปนี้เลยนะครับ สามารถไปดูคลิปนี้ก่อนได้ เป็นคลิปการสอน order blocks การหา order blocks ในแบบฉบับของผมว่า เฮ้ย เราจะหายังไง order blocks จุดไหนคือ order blocks ที่มีคุณภาพจริง ๆ ที่เราสามารถที่จะนำไปพิจารณาได้ order blocks จุดไหนที่วาดออกมาแล้ว อย่านำมันไปพิจารณา เพราะว่า order block แบบนี้นั้นไม่มีประโยชน์หรือว่าไม่มีประสิทธิภาพ ผมทำไว้แล้วในคลิปนี้ลองไปดูกันได้เลยครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจของทุกคน ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจเรื่อง order blocks แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเข้าใจแล้วนะครับว่าราคาเวลามีการวิ่งขึ้นไปแตะจุด order blocks เนี่ย มันก็จะเกิดการเทขายเนาะ วิ่งขึ้นไปแตะอีกก็จะเกิดการเทขายอีก ทีนี้เราจะมาเอา indicator สองตัวนี้ครับ ขึ้นมาสร้างเป็น strategy ในการเทรดให้กับทุกคนเพื่อลองนำไปใช้กัน เนื่องจากว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่า indicator ของ tradingview ในเวอร์ชันฟรีเนี่ยการใช้งาน indicator จะลดเหลือแค่ สอง ตัวแล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริง ๆ นะครับ มีเพื่อนๆมาบอกว่า indicator มันลดเหลือแค่ สอง ตัวแล้วครับพี่สำหรับเวอร์ชันฟรี ซึ่งตอนแรกผมกะว่าระบบนี้นะครับ ผมจะอัด indicator เข้าไป สาม ตัว แต่ว่าผมเพิ่งรู้มาว่าของของเวอร์ชันฟรีเนี่ยเขาลดเหลือ สอง ตัว ดังนั้นไม่เป็นไรครับ ในคลิปนี้ผมใช้แค่ สอง ตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเรามีวิธีการเข้าออเดอร์และการออกออเดอร์และการทำกำไรอย่างไรลองมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับหน้ากราฟทุกคนก็เป็นแบบนี้ ไอ้เจ้าบาร์สีเหลืองเนี่ยทุกคนเข้าใจ meaning ของมันแล้วเนาะว่า meaning ของมันก็คือการที่เกิด order blocks เกิดขึ้นบวกกับการเกิด volume profile นะครับ ทีนี้ครับสมมุติว่ามีการร่วงลงมาของราคานะครับ ราคาถูกเทขายลงมานะครับ order blocks ที่รับอยู่ด้านล่างเนี่ยมันคือ order block ที่ตั้งเอาไว้เพื่อ sell หรือเพื่อ buy เราก็มาดูฝั่งนี้ครับ โอเค ฝั่งนี้นะครับเราจะเห็นว่าเรามีออเดอร์นะครับที่เป็น bullish order blocks แสดงว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยวิ่งลงมาแถวแถวโซนด้านล่าง หรือว่าโซนเมื่อกี้นะครับ ก็คือเส้นนี้เนาะมันมีโอกาสสูงนะครับที่ราคาเนี่ยจะเกิดการกลับตัวเนื่องจากเกิดการซื้อของคนที่คาอยู่ในออเดอร์โซนโซนนี้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า order blocks นี้นะครับวิ่งลงมานะครับแล้วทะลุผ่านไปถ้าเกิดรับไม่อยู่นะครับ อันเก่าที่รับไม่อยู่นะครับ indicator ก็จะลบหายไปเลยนะครับ ดังนั้นแสดงว่า order blocks นี้ไม่จำเป็นต้องนำมาคิดแล้ว เพราะมันไม่มีประสิทธิภาพ นี่แหละครับ indicator ที่จะมาช่วยเรานะครับในการ ident หรือว่าลด workload ของเรานะครับ เราปล่อยให้มัน run ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดูว่าราคาเนี่ยจะลงมาเจอจุดนี้ แล้วจะรับอยู่หรือไม่ ตรงจุดนี้นะครับเราเห็นว่าถ้าเกิดหลักการ Smart Money Concept นะครับนี่คือการ บี โอ เอส ในฝั่งของ bearish นะครับ Break of Structure ตามหลักแล้วราคาต้องพุ่งลงไปต่อ แต่จุดตรงนี้ครับเรารู้แล้วครับว่ามันคือจุดรับในฝั่งของ bullish order block ดังนั้นเราจะไม่มีทางเปิด sell position เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าถึงแม้นะครับ market structure มันจะเป็น bearish แต่จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ไม่ควรเปิดอยู่ดีครับ ดังนั้นเราจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าจุดนี้คือจุดที่กำลังจะเป็นการรับราคาของคนที่ตั้งใจจะซื้อไว้ครับอ่าเรามองภาพให้เหมือนกันนะครับ คนตั้งใจจะซื้อไว้นะครับ แสดงว่าที่เส้นสีเหลืองตรงนี้มีคนรอซื้ออยู่เยอะนั่นเองครับ แล้วผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ หลังจากที่กราฟมัน run ไปนะครับ กราฟมัน run ไปประมาณนี้เนาะ ผมก็รอครับ รอจังหวะว่าเมื่อไหร่นะครับ มันจะเกิดการ indicate ออกมาบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราเจอ indicate ที่โชว์ออกมาแล้วว่า มันคือ change of character นะครับ เมื่อเกิดการ change of character แบบนี้นะครับ บวกกับแรงส่งที่เกิดขึ้นจาก order blocks ด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอ momentum candle เนี่ยเยอะมากนะครับ เราสามารถตี fair value gap ได้หลายจุดมากๆ ดังนั้นนะครับ ไอตัว order blocks ที่เป็นจุดที่เราเรียกว่า เฮ้ยพี่ แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็น supply นะ เราจะไม่มีผลในการนำมาคิด เพราะเราจะให้ความสำคัญกับจุด order block ที่เป็นจุดใหญ่ด้านล่างมากกว่านะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิด buy position เมื่อปริ้นสัญญาณ buy ออกมาทันทีครับ stop loss ของเรานะครับ เราจะลากไว้ที่ตัว swing low ก็ประมาณนี้ แต่อย่าลืมนะครับ ให้ลากไว้ที่ตัว swing ต่ำกว่าหน่อย swing จุดนี้เราอาจจะเรียกว่า minor low นะครับ หลังจากนั้นนะครับ target ก็คือเท่าไหร่ครับ สอง เท่าใช่ไหมครับ risk reward ratio คือ สอง เท่า และเราก็จะปล่อยให้กราฟเนี่ยมัน run ไปครับ พอมัน run ไปประมาณนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัว supply zone เมื่อกี้นะครับ หรือว่าไอ้ตัว bearish order block ที่เราเห็นเมื่อกี้ มันจะถูกหายไป เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะเอาราคาไว้อยู่ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากตัวรับ order block ด้านล่าง ที่ราคาเนี่ยครับ มันมาย่ำแล้วก็เกิดการ reject อยู่หลายครั้ง ดูได้จากไส้เทียนบริเวณนี้นะครับ โอเค เราก็ปล่อยให้กราฟเนี่ยมัน run ต่อไปครับ เราก็ดูว่าราคาจะวิ่งไปถึง target ของเราไหม ผลก็ปรากฏว่าตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถทำกำไรได้แล้วเห็นไหมครับ วิธีการอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือสิ่งแรกนะครับ รอให้ราคาวิ่งมาถึงโซน order block ที่เราคาดหมายนะครับ ยิ่งจุดรับเนี่ยเป็นจุดใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีคำว่าจุดรับจุดใหญ่นะครับ อยากให้ทุกคนลองซูมออกใน time frame ภาพกว้างนะครับ แล้วก็ตี order block เข้ามานะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้ซูมให้ดูเพราะว่าผมซูมออกไปแล้ว แล้วผมก็เห็นครับว่า order block จุดนี้นะครับ มันเป็น order block ใน time frame ใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาคิดกับ order block ใน time frame เล็กเนี่ย time frame ใหญ่ผมอยากให้ทุกคนให้น้ำหนักมันมากกว่าครับ หลังจากนั้นเราเจอราคามา retest และ reject โดยการดู price action อยู่หลายครั้ง เมื่อเกิดสัญญาณตาม smart money concept นะครับ เกิดการ change of character ทุกคนสามารถเปิด buy ที่จุดนี้ได้เลย ก็จะเห็นว่าเราสามารถทำกำไรที่จุดนี้ได้แล้วนั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาดูในฝั่งขาลงกันบ้างครับ ว่าฝั่งขาลงเนี่ยจะเป็นอย่างไร อย่างที่ผมบอกนะครับ zoom out ให้ดูใน time frame ใหญ่ก่อน ไอ้เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ผม zoom out ดูใน time frame two day นะครับกับ three day เนาะ ตอนนี้เราอยู่ใน time frame สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูว่าแรงที่เกิดขึ้นจาก volume profile order blocks ตรงนี้นะครับ มันทรงพลังขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าผมเล่นหลักการเดิมเลยครับ นั่นคือราคานะครับ retest ที่จุดนี้ แล้วก็มา retest ที่จุดนี้อีก นี่คือตัว order blocks ย่อยนะครับ ก็คือ minor order blocks เนาะ หลังจากนั้นครับ เราเจอการปริ้นสัญญาณแล้วก็เกิดการ change of character ครับ ถ้าเกิดว่าเรามองตรงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันคือตัว double top นะครับ นี่ก็คือ neckline เนาะ มอง price action ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ครับ ผมจะมั่นใจได้ไหมครับว่า จุดตรงนี้ผมควรจะเปิดไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชัวร์นะครับ ก็เปิด indicator อย่าง อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาประกอบอีก ทุกคนก็จะเห็นว่า อ๋อ ตรงเนี้ยมันน่าจะเกิดการกลับตัวจริงๆ ด้วยการยืนยันจากสัญญาณจาก indicator ด้วย แล้วก็การเทรดด้วย price action ด้วย แล้วก็การมองจุด order blocks จุด supply zone ด้วย เมื่อทุกคนมั่นใจในเงื่อนไขแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนทำการเปิด sell position ตรงจุดนี้ครับ stop loss ก็เอาไว้ที่ swing high ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือ minor high ใช่ไหม แล้วเราก็จะตั้งค่า risk reward ratio ให้ได้อยู่ที่ สอง เท่าครับ ก็ประมาณนี้เลย และเราก็จะปล่อยให้กราฟเนี่ยมันรันไปครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะวางตัว target ตัวนี้นะครับ เราอาจจะย้อนมาดูฝั่งนี้ก็ได้ครับว่ามันมีโอกาสไหมครับที่ราคาอาจจะวิ่งมาปิด gap หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเฮ้ย gap มันยังไม่ได้วิ่งมาปิดเลย มันอาจจะลงมาปิด gap ได้ มันก็อาจจะเป็น scenario ที่มั่นใจไปอีกครับว่าการเปิดออเดอร์ตรงนี้มันจะสมเหตุสมผลมากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ลองมาดูว่าออเดอร์เราที่รันไปนะครับ มันจะออกมาเป็นหน้าไหนนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงเทรนขาลงยาวๆแล้วเห็นไหมครับ และนี่ก็คือผลการเทรดของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วเห็นไหมครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการ backtest indicator นี้กับการใช้นะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องเทรดตลอดทั้งวันครับ ระบบนี้ใช้ทำกำไรแค่หมั่นเข้ามาเปิดดูครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้ระบบนี้หาสัญญาณตลอดทั้งวันที่จะเทรด ระบบนี้เท่าที่ผมดูไม่ได้เกิดมาเพื่อ day trade ครับ เกิดมาเพื่อใช้งานใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงขึ้นไป ดังนั้นครับ จุดตรงนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้กับจุดที่เฮ้ย การเปิดออเดอร์ตรงนี้เรามั่นใจหรือไม่ แต่นี่เป็นเพียงหนึ่งในองค์ประกอบของการเปิดออเดอร์นะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดใครนะครับที่เข้าใจในเรื่องของหลัก Smart Money Concept อาจจะไม่ต้องใช้ indicator เหล่านี้เลยก็ได้ ใครที่วาด Order Blocks เป็น และใครที่ดู Volume Profile ตรงจุดที่ Order Block เกิดขึ้นมาได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ indicator สองตัวนี้เลยก็ได้ครับ แต่คำถามคือทำไมผมยังคงให้ใช้มัน เพราะการใช้ indicator สองตัวนี้มันจะลด Workload ของเราในการเทรดไงครับ แทนที่เราจะเอาเวลาไปมองตรงจุดนี้ว่าเฮ้ยมันหายไปหรือยัง ตรงนี้มัน inefficiency ไหม เราก็เอาเวลาไปมองจุด price action จุดอื่น หรือว่าความคิดอื่นๆ พูดง่ายๆก็คือ checklist อื่นๆ ของตัวเองนั่นแหละครับ ที่จะประกอบ scenario ทุกครั้งในการเปิดออเดอร์นั่นเองสำหรับวันนี้เพื่อนๆ คนไหนมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบด้วยครับ สวัสดีครับ